โอละนอ บัดนี้ละสาธุ สาธุ ให้ผู้ข้าบรรลุส่องแจ้งเห็นของ ขอยกมือทั้งสองเสนอเกศเกล้า คุณพระพุทธเจ้ายกไว้เกศา คุณพระธรรมยกมาไว้เหนือหน้าผาก คุณพระสงฆ์นั้นหากยกไว้หัวใจ คุณพระศรีรัตนตรัยจงมาไขปัญญา คุณบิดามารดา อุปถัมภ์ปองปลูก สาธุเด้อคุณอาจาริยะนั้น มาช่วยผูกโวหาร ปฏิภาณคำกลอนให้มีหิ่งมีวอน ให้มีจรมีเล็ง ยามลำนา โอ้ยละนอ พระคุณเอ๋ย แม่นว่าเด้อคำสาธุเด้อข้าขอวันทานน้อม สาธุเด้อข้าวันทานน้อมจอมไตรไว้กระหม่อม ให้มาอยู่ล้อมตนข้าจานไลพระปัดไทยโลกนาถนาโถ ทั้งธรรมโมให้เหลื่อมงำความกัง สังโฆเจ้าอรหันต์ให้มาซอยมาลิงลำ ขอมาคอยป่องปีนป่องมา ซอยป่องป่องปลูกความคิด แนวทางผิดให้ปั้นเปไขแก่ อย่าได้แว่ลงสมสนที่ทางปอง ทางปองเห็นของครบถ้วนม้วนได้แต่เข้าล้างมือ นี่ตั้งอ้างอันถึงคุณ มือนี่ตั้งอ้างอันถึงคุณ เป็นจังบุญสายยนต์ให้ซอยดลความเว้า คุณโนเจ้าบิดาพ่อแม่ ให้มาซอยเกยามข้าว่าไปผิด เศรษฐายคุณแห่งอาจารย์ข้าขอวันวอนโนบใส่เนื้อเสียนไว้ เสียงนั้นเด้อเสียงให้ไวไวเหี่ยวสมองเปี่ยวเปี่ยวเก่ง เปี่ยวเก่งให้คนซาปิงปิง ลือลำไฟลำทุกข์ ทุกข์กับยาต่อยต่ำยอมเขายาได้เงาซึมส่งให้ลงใจไหลยาว เสียงนั้นเด้อเสียงให้ลำเป็นสามดังดีตุ้มเติน เสดินและฟ้อนไหวย่อนดอนงามใหม่ ดีเบิดมาจากคุณทุกกรรมคือตามพ่อครูสอนให้มีวอนมีแวว มีแววแอวเพลินเดินย่อง เสียงนั้นเด้อเสียงให้ฮ้องไปหน้าแม่เดิกมาแห่งจิวให้มันจูบจิวจิว จิ้วจิ้วหวานจ่อลอยหูซับลูกผู้ลงใส่จังว่าจะมีค่ามีขาให้รัดเลี้ยงเสียงตนสำนวนก่อนให้มีสัมผัสสอยนาวันพ่อยตองสดที่โจทย์ทำและแก้เปใดดังหมายทุกขอบค่ายฝูงหมู่คนฟังทุกขอบค่ายฝูงหมู่คนฟังให้จังงังหลงนางทรงยืนสืบสาธุนเด้อให้คือคำตังผู้นั่งให้อยู่ทรงให้ปันหงเวินพระเจ้าไพ่พื้นลื่นเขาว่าปากบอกให้มีผู้นา ปากบอกให้มีผู้คุณนามิเมตตาสมพรแก่คนทั้งขายชายหญิง หนุ่มแม่ขอให้แล่จองมองข้าผู้เดียวเดี๋ยวดูไอ้บักไซจนโอเอาผู้สาวเห็นได้เซอ ได้เซอวินง่วงพวกสัน นั่นลงหลายเสร็จแล้ว เป้าโดนหลายเขาเลยกำเบรกก็ซะ คนกำ